มาแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยกล่อง ลงแบบไม่เจ็บ แต่ก็เจ็บอยู่ พาเราไปไหนอะ วิ่งเลยแล้วกัน อันนี้มันเอามากองรวมกันอยู่นี่ เพื่ออะไรกัน ปึ๊บ ตรงนี้ ใช้ไม่ได้ เปิดไม่ติด ตรงนี้ลองลงไปทีละนิดนะ ไม่อยากลงไปทีเดียว เผื่อมันไหลลงน้ำ ปึ๊บ สไลด์ลงไป นั่นแหละ ผมว่าน่าจะไหลตามน้ำไปนะ แต่มันเป็นน้ำอะไรวะเนี่ย ลง โอ้ กินสุดยอด อ้อ ขึ้น ขึ้นครับ ทางไหน ทางไหน ทางขึ้น ทางนี้ ทางนี้ แป๊บแป๊บ กอดอน อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย กอดอนขึ้น นั่นแหละ โอ้ย เหม็น เอามาเผา <laughs> ไปทำปุ๋ยปะเนี่ย ถ้าเราลงไปอีกมันจะไหลไปโดนไฟนะผมว่า ตรงนี้ ขึ้นอันนี้ได้ไหมเนี่ย ตอนนั้นไม่มีแบบไอ้กรเปิดประตู ต้องลงไปอีก โอ้ย ลงไปทางนี้ ขึ้นทางนี้ โอ้ไปตามน้ำไปอย่างเร็ว ปึ๊บ มาอีกฝั่งแล้ว อีกฝั่งดูเหมือนจะเปิดประตูไม่ได้ เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทัน โดนเผาแน่ โดนเผา โอ้ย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 โดนเผา โดนเผา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ โดนไปเรื่อย เต็มที่เลย อันนี้คืออะไร ทางไหน ผมขึ้นมาทางใด เติมเลือดหน่อย วนกลับจริงดิ หรือไม่ใช่ เดี๋ยวผมมาถูกทางแล้ว อ๋อ ทาง นี้ไง ที่เรามา ฮึบ เอา energy มา โอ้ โอ้โห ได้จนเต็มอ่ะ ดีนะขึ้นมาทางนี้ แต่ก็ใช้ปืนอันนี้ก็ใช้ปืนนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ากระสุนมันเท่ากันอ่ะ มันใช้กระสุนเดียวกัน ปืนนี้กับปืนพกนะฮะ ลงมานี่ ขึ้นมาแล้ว แค่นี้เหรอ ลงไปอีก ใครพี่ พัดผม ดินพัน พัดผมต่อไปเลยพี่ อ๋อ ฮัลโหล วนมาไหนเนี่ยเอ้ย ลงไม่ได้ ต้องดันไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขึ้นก่อน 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันเจอประตู มันเจอประตู ประตูตรงนี้มีสวิตช์เอาไว้ทำอะไรปิด ลูกซองผมไม่ได้ นี่ไงเปิดไม่ใช่ปิด เปิดอะไรอ่ะเฮ้ยลูกโม่ อ๋อสุดยอดเปิดเพื่อขึ้นไปข้างบน อ๋อ โอ้ยมันมีบทข้างล่าง ไอ้ยา ฮึบ ลงตรงนี้ได้ฮึบ มีตัวนี้ข้างล่างเอาระเบิดไปแล้วกัน ลงไปได้ถ้าขึ้นไปข้างบนล่ะ ถ้าผมขึ้นไปเฮ้ยปาผิด ปิดไม่รู้ปิดอะไรปิดไปก่อน ตรงนี้เป็นทางนี้เราปิดหรือเปล่า เฮ้ยน่าจะใช่ เราน่าจะปิดให้ตรงนี้ไม่ทำงาน แล้วเราก็ไหลขึ้นไป ไม่ให้มันหมุนนั่นไง โอ้ย
Minor fracture detected.
ไปลูกพี่ กอดอน ฮัลโหลสวัสดีครับไม่มีนะแล้วด้านมาไหนน่ะ ลงข้างล่าง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเห็นบันไดก็ลงก่อน ตรงนี้น่าจะมีทางนะ เอ้าไม่มีเอามาทำไมวะเนี่ย กันตกเหรอ อ่ะปิด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ๊ย มันมีบทขยี้อะไรนี่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เยอะเยอะเยอะไปเปล่า ฮะ ฮึบ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไร เพลงมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ ดังดังดังไป เห็นนะเซนเซอร์ระเบิด วิ่งมานี่ให้ไปไหน ไปตรงนี้คืออะไรอ่ะ เปิดไม่ได้อ่าฮะ ลงข้างล่างแป๊บ ตรงนี้เปิดไม่ได้ แต่น่าจะให้เราลงข้างล่างนะผมว่า ลงปั๊บ นี่ไง ไปได้ไหมไม่ได้ล็อก แต่มันเปิดได้นะฮะต้องเปิดอีกด้านหนึ่ง ขึ้นมาทางนี้ ไม่มีนะ ขึ้นมาทางนี้เอ้ยตรงนี้เดี๋ยวเดินกลับ
Warning.
ตาย
Chemical detected.
แม็กหนึ่ง
Vital signs
แม็กหนึ่งมันค่อยตาย
are dropping.
อันนี้ทางมาหรือเปล่า นี่ไง เปิดแป๊บ ฮัลโหล นี่ไงทาง ตรงนี้เรามาทีแรกนะฮะ ขึ้นมาทางนี้มานี่เลี้ยวซ้ายลงนี่แล้วเดินสวนทางกับมัน ได้ไหมไม่ได้ ปั๊บ วิ่งมาทางนี้ เราก็ลงทางนี้ใช่ไหม เพื่อมุดเข้าไปในรูนี้ มุดตามมันไป ได้ที่ใหม่ละแล้วตรงนี้สามารถลงได้ เปิดแป๊บ ฮัลโหล เฮ้ย เลือด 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 อันนี้ขยับได้ ถ้าขยับมาไหนอะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน เปิดได้ละ ดันไปให้สุด ให้เราโดดข้ามมาเปล่า ปึ๊บ ไป ได้แล้ว เดี๋ยวนะ มันเผานี่หว่า เฮ้ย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  มีทางลงอยู่ เกือบไปโดน อ้าว มันให้โดนนี่หว่า เฮ้ย ขวดมันยังไง อย่าบอกนะเป็นผี วิ่งไปเลยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระดับพี่แล้ว ไม่สะทกสะท้าน แป๊บนะ มันให้เราลงทางนี้แน่ๆ เพื่อไปทางนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ตก ตก ตรงนี้ไม่มีทาง ตรงนี้ไปได้ แต่ไปทำปลื้อ ไปทำไร เฮ้ย ทางนี้มันเป็นเปิดแต่เปิดไม่สนิท เอาตก โอ้ย ขาหัก ปึ๊บ นี่ได้กระสุนอะไรไม่รู้ กระสุนลูกโม่หรือเปล่า แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้น่าจะได้นะผมว่า เป็นทางเดียวที่เปิด แล้วก็จะบดเราด้วย เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดดข้ามไปฝั่งนู้น โอ้มีปลากล้วยให้อีก ฮึบ เฮ้ย อย่าเพิ่งตกสิ ขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ฮึบ ได้ เดี๋ยวก็เลี้ยวทางนี้ โอ้โห มันมีบท ถ้าใครวิ่งพุ่งมาเนี่ย น่าจะเรียบร้อย น่าจะตัวแตก เอ้ย ลงก่อน ตรงนี้ไปต่อ อันนี้เป็นกฎ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ตามพวกแบบนี้เหรอวะ เห็นเยอะมากเลย ใช่ไหมพวกพี่ เปิดประตู เฮ้ย หุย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  หุยใช้เลย ถ้ากลับมาได้ ไม่กลับแล้ว ไม่ใช้ดีกว่า ขึ้นมาปุ๊บ ฮัลโหล เฮ้ย ไอตัวนี้ แบม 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 ฮัลโหล ทางนี้รู้สึกว่า ต้องยิงให้ไม้มัน ปิดแล้วก็เปิด สวัสดีครับพี่ ซ่อมยังไม่เสร็จเลยเหรอ ประตูเปิดได้ อ่ะฮะ อันนี้สแกนไม่ติด สแกนไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาที่เนื้อเรื่องเรียบร้อย เราเข้ามาได้ละ ดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรให้บ้าง ตรงนี้น่าจะเข้าได้ นั่นไง เฮ้ย ปิด ปิด อ้าว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย Resident Evil หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนอยู่นะ อ๋อ ทดลองเอเลี่ยน อันนี้หมดแล้ว ขึ้นแป๊บ ทางนี้ แล้วยังไงประตูเปิด โผล่มาไหนอีกเนี่ย ตอนนี้เรามีทหารอยู่2แบบแล้วนะฮะ แบบดำกับแบบขาว อันนี้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ถูกแล้ว ฮึบ ไม่มีนะ อันนี้ใครอ่ะ โอ้ ห้องทดลองเอเลี่ยน เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย หน้าไม้ นี่แหละของต้องการ ของที่โกง โกงเท่าลูกโม่และลูกซอง นั้นเอาลูกซองใส่สโคป เปิด ไม่รู้กดทำอะไรบ้าง กดไปก่อน เป็นห้องทดลองลองเชื้อใช่ไหม ไม่ใช่เชื้อ นี่ไง G-Man มาอีกแล้ว มาทุกที่ โอ้ย โห ดึงออกมาได้ไหม <laughs> อยากได้ นี่ไง ซอมบี้ มีของไหมพี่ ไม่มีนะ ปั๊บ ปั๊บ มา ห้องน้ำชาย มีใครจะขอทิชชู่อีกไหม ให้ได้นะ อันนี้ตายคาส้วมนะ อันนี้มันมีรอยกระสุนยิงด้วย โอ้โห ทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย เยี่ยวตายเลยเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะผมมาดูทาง ผมแค่จะมาแวะเท่านั้นเอง ไม่มีคนแล้วตอนเนี้ย นอนตายด้วยกัน กินพิซซ่า พี่ พิซซ่าไหม โอ้ย เฮ้ย แค่นี้ไม่กิน เนี่ย พิซซ่า เฮ้ย เฮ้ย ปืนลั่นโทษทีครับ เดี๋ยวนะก่อนไปทางนั้น แวะดูแถวนี้ก่อน
Ain't no good up there.
มันไม่ดี เลย
It's all sealed off.
ที่นั่นโดนปิดหมดทุกทางแล้ว
The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door.
ทางออกเดียวก็ คือหาคนที่มี การเข้าถึงเครื่องสแกนที่สามารถเปิดประตู ได้
I'm pretty sure there's a few scientists hiding out somewhere in the lab.
ฉันค่อน ข้าง มั่นใจเลยว่า มีนักวิทยาศาสตร์บางคนซ่อน ตัวอยู่ในสักแห่งในห้องแลบ
Maybe with the both of us looking, we can track them down and get them to let us out of here.
บางทีเรา ทั้งคู่ควร มองหาพวกเขาแล้วก็ให้พวกเขาพาเราไปจากที่นี่นะ ทางนี้เราโดนทหารดักแล้วนะฮะ
You ever seen anything
จะตามมาไหมเนี่ย ลืมคลิกมัน ตามมาไหม
Roger that. Let's run like hell.
เข้าใจแล้ว ไปกันเถอะ เติมเลือด ปั๊บ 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 ตามมา ตามมา ทันไหม นี่ เฮ้ย เจอ นี่ไง พูดมาก็เห็นเลย แจม แจ ม
Yeah, let 'em have it.
ใช่ จัดการมันอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ลูกซอง เฮ้ย เฮ้ย ข้างบน ข้างบน นี่ไง วันบูลเลต เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องเช็คของแป๊บ เผื่อมีแถวนี้ แก้ว Half-Life ต้องไปแลบบี ทางนี้ไม่มีนะ นี่ อันนี้น่าจะเปิดได้ มีของไหม ไม่มี ทางนี้ เอ้ย หน้าไม้ อุ้ย ลูกซอง ลูกซอง ได้แล้ว
Let's mobilize.
ไปกันเตอะ ได้ของกลับคืนมาครบแล้ว อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนั้นมันคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 ใจเย็น นี่ไง เอา คนนั้นไม่มาเหรอ เอาตำรวจติด
Oh, that was awkward.
เข้ามา เข้ามาสิ ช่างมันแล้วกัน ให้มันติดประตูอย่างนั้นแหละ แล้วก็มาทางนี้ เปิดได้ มีสวิตช์ กดให้หมด ไม่รู้อะไรกดให้หมด ตรงนี้ล็อก อันนี้คืออะไร อุ้ย เหมือนมันช็อตอะไรสักอย่าง ทำงานเรียบร้อย ทำงานได้อีกด้วย กดช็อตไปอีกสักรอบ จะเป็นอะไร อันนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี ตรงนี้เป็นรูป ช็อตไปทำไม ไม่น่ามีอะไร ช่างมันแล้วกัน เห็นนะ ไปไหนละ แต้ม ไม่ตาย ไม่ตาย ฮะ เอา เปิดได้เฉย กลับมาทางเดิมนี่ อ่ะกลับไปทางเดิม มาผิดทางต้องสักทางในนี้ เฮ้ย energy
Power level
อ๋อ
100%.
อ๋อนึกว่าจะไม่ยิงเรา ยิงเฉย อันนี้อะไรอีกอะ ช็อตอะไรอีกอะ เฮ้ยตกใจ อุ้ย เฮ้ยถอยไปถอยไป เฮ้ยไอตัวนี้ ไอตัวที่เราจัดการมันตอนแรกนะ
Find some cover, quick!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาที่กำบัง โอ้โหโอ้โห ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ช็อตไปอีกสักรอบ ช็อตไปอีกสักรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟดแฟด จัดการเขาเดี๋ยวนี้นี่ไง จัดการไม่ได้หรอก ไปได้ไหม อ่ะไปได้ละ นี่ไง นี่ไง ขอได้ไหมเนี่ยติดมือเนี่ย ไม่ได้อันตรายละ
Blood toxin levels detected.
อ่ะออกมาออกมา ทางนี้รู้สึกเหมือนว่าไม่มีอะไร เฮ้ยจัดการเขา โอ้ย ยิงลูกซอง
Ammunition depleted.
หัวลั่นเลยยิงไม่โดน ทางนี้ล่ะ
Let's see what's down here.
โอ้โห ดูนี่สิอะไรอยู่ข้างล่างนี่
I'll be damned.
อ๋อ
Just found our scientists.
ฉันคิดว่าเราน่าจะเจอนักวิทยาศาสตร์นะเนี่ย
Doesn't look like the front door is an option. I'll tell you what,
แต่ประตูมัน ล็อกแต่ฉันจะบอกอะไรนายสัก
I'll stick around here and keep an eye on them if you want to go find a way to bust them out of there.
อย่างนะ พยายาม มองแถวนี้นายอาจจะเจอทางออกไปจากที่นี่ก็ได้
Don't get too lost, huh?
เราต้องพานี้เข้ามาอีกนะฮะเราต้องหาทางเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างนี่มันอะไรกัน ฮะ เฮ้ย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  ตัวแตก โอ้ยโอ้ยนี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ากดใช้ได้เฉย อะไรอ่ะตามทางไปเหรอ นี่ไง
Warning. Hazardous chemical
ลูกโม่เราหมดแล้วเหลือแต่หน้าไม้เอาหน้าไม้มา
detected.
แรม หน้าไม้ไม่ต้องสโคปก็โดนมั้งเนี่ย
Power 50%.
มันมาทางไหนมาทางนี้ มันบอกให้เรามาทางนี้ เพื่อเปิด นะ ปิดสวิตช์ทำไมอ่ะ มันต้องเอาไฟมาใส่ในนี้ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย RPG เอาไม่ให้เราใช้ด้วยนะ กดสวิตช์ ใช้ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ขึ้นมานี่ ส่งมานี่ ต้องเอาอีกอันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมีอีก2อัน ก็ได้อยู่ เฮ้ย energy
Power 60.
ห้องแบบนี้ต้องมี energy อย่างเดียว เฮ้ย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  เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด ตัวติดกับสัตว์ประหลาด นี่ไง ลูกซองไหมลูกซอง มีใครไหม แล้วตรงนี้มันทำอะไรเนี่ย ยิ่งไปลึกยิ่งงง ตรงนี้น่าจะได้ ส่งไปแล้วสายหนึ่ง แล้วอีกสายหนึ่ง ใช้ไม่ได้ได้ลูกระเบิดมาลูกหนึ่ง ตรงนี้ได้ครบแล้ว ตรงนี้ก็ได้แล้วอันนี้ได้สองสายอีกสายหนึ่งอยู่นู่น ทางนี้ อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยมันปืนอะไรเนี่ย โอ้เพื่อน เดี๋ยววางมันลงวางมันลงทำไมถึงใช้อันนี้เนี่ย เฮ้ยมันชาร์จอีกแล้วเดี๋ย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 วอุ้ย นี่มัน ยิงเพื่อนตัวเองแล้วได้ปืนใหม่ด้วย ปืนชาร์จพลังว่ะ โอ้โหคลิกขวาดูเหมือนว่าจะเป็นการชาร์จนะฮะ การชาร์จแล้วก็ยิงแต่คลิกซ้ายเป็นการยิงรัวๆ คลิกขวามันน่าจะเสียพลังงานเยอะอยู่นะ อ่ะได้ครบแล้ว ใช้ได้ไหม โอเค ได้ปืนมาใหม่ ปืนเอเลี่ยนไม่ได้รวมอยู่กับพวกแบบปืนแบบนี้นะฮะ ปืนเอเลี่ยนมันแยกมาอีกแบบนึง อ่ะใช้เรียบร้อยยังไง ต้องใส่ใช่ไหม ต้องกดอะไรอ่ะตรงนี้เหรอ อ่ะกดให้หมด พลังงานครบแล้วยิงอัดประตู เป็นไงยิงได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เออถ้าไม่ฆ่า อุ้ย เอาอันนี้ ต้องรีบมาถอดก่อนเอ้ยใช้ได้นี่ เอาใช้ได้เฉยแต่ว่ากำแพงนี้ก็จะไม่ลงมานะฮะ พอไม่ลงมาแล้วก็เป็นทางลงให้เราได้ เราเปิดทางได้เรียบร้อยนะฮะ เข้าไป ปุ๊บ ไปลง ทางนี้เฮ้ยทางเข้า เฮ้ยนักวิทยาศาสตร์ เรามาแล้ว ฮะ
Thank God.
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
Get us out of here before those military drones figure out where we're hiding.
ไปออกไปจากที่นี่ กันเถอะ เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
We all have retinal scanner access.
บางทีพวกเราทั้งหมดอาจจะโดนหั่นเป็นชิ้นๆ
If you escort us to the lobby, we can finally get out of this damn
ก็ได้ถ้าออกจาก ห้องนี้เนี่ย
Lab.
เราสามารถออกมาจากแลบนี้ได้
Yes,
ใช่แต่เราต้องปิด
but you'll have to shut down the surgical unit first.
เครื่องนี้ก่อน ไม่งั้นจะโดนหั่น เป็นชิ้นๆใช่
That me and Peter switched it on.
อาจจะเป็นแบบนั้นเลย ต้องปิดงั้นเหรอ ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไปตรงกลาง ไปตรงกลาง เพื่อปิดเครื่อง
Nice work, Doc.
ทำได้เยี่ยมมากเลยด็อก ทำได้ สวย
All right, folks, let's get the hell out of here.
โอเค ตอนนี้เราออกไปจากที่นี่กัน
Maybe you should reload.
Damn, that was a close shave.
Maybe.
บางทีนายอาจจะต้อง reload กระสุนบ้างนะ มาเรียบร้อย ตามไปนะฮะ เขาจะบอกทางให้เราเอง เนี่ยตรงเนี้ย เราเข้ามาได้ด้วย อย่าเพิ่งก่อนไป เฮ้ย เอา นี่ไง โห มันจะกัดให้เราด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา มันกัดเราด้วย ตามไป ไปไหน มาไหนให้เรามานี่ ไงต่อ
Wait!
เฮ้ยเดี๋ยว
Wait! What? What is it?
ฮะ อะไร
Anyone else think this was a bit too easy?
มันไม่คิดว่า ง่ายไปหน่อยเหรอเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด
Something's not right. Gordon, you don't mind taking a look, do you?
กอร์ดอน ไม่เป็นไรนะนายลองไป
We'll stay here for a moment.
หาดูแถวนี้หน่อย เดี๋ยวเราจะอยู่แถวนี้เอง รู้สึกเหมือนบอกว่ามีอะไรผิดปกติ ตามไปดูก่อน มันจะได้ไหม มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เปิดประตูแล้ว พี่แกเปิดประตูแล้ว ออกไปข้างนอก โอ้ย เฮ้ย นี่ไง โอ้ย นี่ไง เอากระสุนหมด กระสุนหมด เอาไป โอ้ย ดังดังดัง เพลงก็ดังเกิน โอ้ นี่ไง นี่ไง อุ้ย เพลงโคตรดัง เฮ้ย อะไร อะไร โอ้โอ้โอ้ย อ๋อ เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพลงดัง เพลงดัง ดังมากเพลง ใช้สโคปแล้วยิงไม่โดนเว้ย โอ้ย ยิงธรรมดายังไม่โดน โอ้ย ได้ลูกโม่มา เปลี่ยนกระสุนแป๊บ ขอเวลาเปลี่ยนกระสุนแป๊บ โอ้ย โอ้ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย ชาร์จแป๊บ มันจะมีอีกนะ อ่ะ หมดแล้วใช่ไหม นี่ไงหมดใช่ไหม เพื่อน เคลียร์ให้เรียบร้อย เป็นไง ดูฝีมือซะก่อน
Look what you did!
ดูที่นายทำสิ
Shit.
I
โอ้โห
can't believe what you did!
ฉันไม่เชื่อเลยว่านายทำเนี่ย
My God,
โหที่ นี่เหมือนอยู่ใน
it's hell out there.
The facility must be under complete military control.
นรกเลยเนี่ย อุปกรณ์ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารอย่างสมบูรณ์แน่เลย
You'll have to sneak and fight your way from one end to the other.
นายจะ ต้องแอบไปต่อสู้ในแบบของ นายจากปลายทางด้านหนึ่งไปอีกทางด้าน
I don't expect you'll meet many of our peers along the way.
หนึ่ง ฉันไม่คาดหวังว่าจะได้พบ
If you somehow survive long enough to make it across the base,
เพื่อนอะไรหรือ เปล่านะ ถ้านายมีชีวิตรอดอยู่ได้นานพอ
you'll find the labs where the rest of the science team has taken shelter.
นะ นายจะ พบห้องทดลองที่มีทีม วิทยาศาสตร์เหลืออยู่
I couldn't dare risk venturing out there,
ฉันไม่ กล้าเสี่ยงที่จะออกไปที่นั่น
but I can inform those of us who remain in the Lambda complex that you are coming.
แต่ฉันสามารถบอกพวกเขา ที่เหลือที่อยู่ในแลมด้าว่านายกำลังมานะ
Now,
ฮะตอนนี้
don't go running pell-mell into this bloody war zone.
พยายามอย่า ไปในส่วนที่เขา กำลังรบกันล่ะ
Even with that suit, the odds are stacked against you.
ถึงแม้ นายจะมีชุดนั่น นายก็ อาจ จะไม่รอดก็ได้
If you simply stay out of sight and listen to me,
ถ้านายยอมฟังที่ฉันบอก บางทีนายอาจจะ ได้ดูได้เห็นแบบนั้นก็ได้
just live to see the Lambda Labs.
โอ้โหลิ้นพันเลยพูดไม่ทัน ไง โอ้มีสแกนให้
Well, partner,
คุณตำรวจผู้ถูก
afraid this is where we part ways.
ไปตามทาง นี้เลย
I'm gonna hang back a bit and help out these two.
บางทีฉันจะกลับไปช่วยคนทั้งสองคนเนี้ยพยายามดูแลตัวเองด้วย
Take care of yourself.